โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับ square root ของห้าลบ gx โดยที่ gx เท่ากับ square root ของห้าบวก สอง x ถ้าโดเมนของ fog เท่ากับปิด a จนถึงปิด b สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ สี่ คูณกับผลบวกของ a กับ b มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่างั้นเรามาหากันนะครับน้องว่าโดเมนของ fog เนี่ยคือช่วงใด ตรงนี้นะครับน้อง เราจะเขียนแทน gx ด้วย square root ของห้าบวก สอง x น้องก็จะได้ตามนี้นะครับ และในการที่น้องจะหาโดเมนของ fog ได้เนี่ย น้องต้องเข้าใจความรู้พื้นฐานดังนี้นะครับ โดเมนของฟังก์ชันประกอบ fog คือค่าของ x ที่ทำให้ gx เป็นสมาชิกของโดเมนของ f ดังนั้นก่อนอื่นเลยน้องต้องหาโดเมนของฟังก์ชัน f ให้ได้ก่อนนะครับ ในการที่น้องจะหาโดเมนของ f นะครับ ขั้นแรกเลยก็คือให้น้องเขียนรูปของสมการนี้ให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอมของ x ซึ่งมันก็อยู่ในรูปนั้นแล้วนะครับ ขั้นต่อมาก็คือให้น้องหาค่า x ที่ทำให้ค่า y เป็นจำนวนจริง ซึ่งตรงนี้น้องจะเห็นได้ว่ามันถอดรูทสองอยู่ และตรงนี้ก็ถอดรูทสองอยู่ มันจะเป็นจำนวนจริงได้ก็ต่อเมื่อค่าภายในเครื่องหมายถอดรูทสองต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ดังนั้นน้องก็จะได้ว่า ห้าลบ square root ของห้าบวก สอง x ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ และห้าบวก สอง x ก็ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ ซึ่งเชื่อมกันด้วยและเนี่ยน้องก็ต้องรู้นะครับว่ามันก็คือ intersect นะครับ งั้นเรามาแก้อสมการนี้กันก่อนนะครับ พี่จะย้ายลบ square root ของห้าบวก สอง x มาไว้ข้างนี้ จะได้เป็นห้ามากกว่าหรือเท่ากับ square root ของห้าบวก สอง x และเนื่องจากตรงนี้มันถอดรูทสองอยู่ ดังนั้นมันก็ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ และฝั่งนี้ห้าก็มีค่ามากกว่าศูนย์ ดังนั้นน้องจึงสามารถยกกำลังสองทั้งสองข้างได้ โดยที่เครื่องหมายอสมการนี้ยังคงเหมือนเดิม ห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้า ข้างนี้ถอดรูทสองอยู่ ยกกำลังสองรูทสองหายไป ได้เป็นห้าบวก สอง x ย้ายห้ามาลบยี่สิบห้า ตรงนี้จะได้ยี่สิบ ย้ายสองมาหาร น้องจะได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบส่วนสอง ก็คือสิบ งั้นเรามาแก้อสมการนี้กันต่อนะครับ น้องย้ายห้ามาไว้ข้างนี้ น้องจะได้ สอง x มากกว่าเท่ากับลบห้า น้องย้ายสองลงมาหารลบห้าจะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ ลบห้าส่วนสอง น้องนำค่าที่ได้มาเขียนบนเส้นจำนวนนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบ มากกว่าหรือเท่ากับลบห้าส่วนสอง intersect คือเอาส่วนที่มันซ้ำกัน ก็คือส่วนนี้นะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่าโดเมนของ f ก็คือช่วงนี้ ก็คือ ปิด ลบห้าส่วนสอง จนถึงปิดสิบ จากเมื่อกี้นะครับที่น้องได้มาแล้วว่าโดเมนของ f เนี่ยมีค่าเป็นปิดลบห้าส่วนสอง จนถึงปิดสิบ และ gx เป็นสมาชิกอยู่ในช่วงนี้ ก็แปลว่า gx ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ลบห้าส่วนสอง มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ และจากโจทย์นะครับ gx ก็คือ square root ของห้าบวก สอง x งั้นน้องมาหาค่าของ x ที่ทำให้ gx เป็นสมาชิกของโดเมนของ f จากอสมการนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับ น้องจะเห็นได้ว่ามันถอด root สองอยู่ ดังนั้นค่าที่มันได้ออกมาเนี่ย มันต้องเป็นค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ดังนั้นที่บอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับลบห้าส่วนสองเนี่ย ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้นะครับ น้องจึงลบออกไปได้เลย แต่ก่อนที่น้องจะแก้อสมการที่มีเครื่องหมายถอดรูทเลขคู่ติดอยู่เนี่ย ให้น้องเขียนเงื่อนไขของมันซะก่อน ซึ่งเงื่อนไขของมันก็คือ ค่าที่อยู่ภายในเครื่องหมายถอดรูทเลขคู่ ค่านั้นต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ดังนั้นน้องจะได้ห้าบวก สอง x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ห้าย้ายมาข้างนี้ น้องจะได้ สอง x มากกว่าหรือเท่ากับลบห้า ย้ายสองมาหาร น้องจะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับลบห้าส่วนสอง อ่า ดังนั้นน้องก็จะได้เงื่อนไขมาแล้วนะครับ งั้นเราก็มาแก้อสมการกันต่อเลย ถอดรูทสองค่านี้ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ สิบมีค่ามากกว่าศูนย์ ดังนั้นน้องสามารถยกกำลังสองสองข้างของอสมการนี้ได้โดยที่เครื่องหมายอสมการนี้ยังคงเหมือนเดิม ยกกำลังสองข้างนี้ถอดรูทสองหายไปจะได้เป็นห้าบวก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองฝั่งนี้สิบยกกำลังสองได้หนึ่งร้อย ย้ายห้ามาลบได้ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยลบห้าก็คือเก้าสิบห้า ย้ายสองมาหารน้องจะได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบห้าส่วนสอง อ่าน้องครับและค่าที่เราได้ออกมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นสองส่วนนี้เราต้องเอามาทำยังไงกันครับน้อง ก็ต้องเอามา intersect กันนะครับ น้องจึงได้ว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ลบห้าส่วนสอง และต้องน้อยกว่าเท่ากับ เก้าสิบห้าส่วนสอง ดังนั้นโดเมนของ เอฟ โอ จี ก็จะเท่ากับ ปิดลบห้าส่วนสอง จนถึงปิดเก้าสิบห้าส่วนสอง กลับมาที่โจทย์นะครับถ้าเกิดน้องลองเทียบกันดูน้องจะได้ว่า a เนี่ยมีค่าเท่ากับลบห้าส่วนสอง b เนี่ย มีค่าเท่ากับเก้าสิบห้าส่วนสอง ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น a เป็นลบห้าส่วนสอง b เป็นเก้าสิบห้าส่วนสอง ลบห้าส่วนสองบวกเก้าสิบห้าส่วนสองก็จะได้ เก้าสิบส่วนสอง สองตัดสี่ได้สอง สองคูณเก้าสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งน้องจะเห็นได้ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันไม่ตรงกับตัวเลือกใดเลย ดังนั้นข้อนี้จึงไม่มีคำตอบนะครับ โอเคนะครับ